Homeostasis Regulation Blood pH การควบคุมกรดเบสในร่างกาย
Homeostasis คือกระบวนการที่ร่างกายรักษาสมดุลเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาวะปกติ เพราะหากร่างกายขาดสมดุลจะทำให้เกิดความผิดปกติเช่นอาการไข้ซึ่งเกิดจากการขาดสมดุลในการรักษาอุณหภูมิภายในร่างกาย
ระบบบัฟเฟอร์เป็นกลไกแรกที่ทำงานทันทีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของค่า pH ในเลือดเพื่อรักษาสมดุลกรดด่างโดยบัฟเฟอร์จะช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของกรด H หรือเบส OH ที่เข้าสู่ระบบเลือดบัฟเฟอร์หลักในร่างกายมี 3 ระบบ 1. บัฟเฟอร์ไบคาร์บอเนต ถ้าเลือดเป็นกรดไฮโดรเจนสูงไบคาร์บอเนตจะจับกับไฮโดรเจนเพื่อสร้างกรดคาร์บอนิก ถ้าเลือดเป็นด่างไฮโดรเจนต่ำกรดคาร์บอนิกจะแตกตัวเป็นไฮโดรเจนและไบคาร์บอเนต 2. บัฟเฟอร์โปรตีน โปรตีนช่วยรักษาสมดุลกรดด่างโดยเฉพาะในเซลล์และพลาสมาส่วนฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดงมีบทบาทสำคัญในการจับคาร์บอนไดออกไซด์และ ไฮโดรเจน 3. บัฟเฟอร์ฟอสเฟต มีความสำคัญในเซลล์และของเหลวในร่างกายช่วยควบคุมค่า pH ในไตโดยเฉพาะในของเหลวที่กรองจากไต
Respiratory system. ระบบทางเดินหายใจมีหน้าที่หลักในการแลกเปลี่ยนก๊าซ โดยนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอก นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ลำเลียงอากาศจากภายนอกเข้าสู่ปอดผ่านทางเดินหายใจส่วนต่างๆ เช่นจมูก คอหอย และหลอดลม การหายใจช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างพลังงานจากสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมระดับคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งส่งผลต่อระดับกรดในร่างกาย หายใจช้า hypoventilation เศร้าเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด ทำให้เกิดภาวะกรดในเลือด หายใจเร็ว hyperventilation เศร้าลดคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด ทำให้เกิดภาวะด่างในเลือด การปรับอัตราและความลึกของการหายใจสามารถส่งผลต่อค่า pH ได้อย่างรวดเร็ว Verb Renal System. ระบบไตมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสมดุลกรดด่างในร่างกายโดยสามารถปรับค่า pH ได้ในระยะยาวผ่านกระบวนการขับถ่าย และการปรับสมดุลของสารเคมีในเลือดกลไกสำคัญของไตมีดังนี้ การดูดกลับไบคาร์บอเนต ไบคาร์บอเนตเป็นสารสำคัญในการรักษาสมดุล pH ของเลือด เมื่อเลือดมีความเป็นกรดสูงไตจะดูดกลับไบคาร์บอเนตจากของเหลวที่กรองออกจากเลือด glomerular filtrate กลับเข้าสู่เลือด กระบวนการนี้เกิดขึ้นในท่อไตส่วนต้น proximal tubule ไบคาร์บอเนตจะจับกับไฮโดรเจนไอในเลือดเพื่อสร้างกรดคาร์บอนิกและช่วยลดความเป็นกรด
การขับไฮโดรเจนไอออนไฮโดรเจนออกจากร่างกาย ไตจะขับไฮโดรเจนส่วนเกินออกจากร่างกายผ่านทางปัสสาวะกระบวนการนี้เกิดขึ้นในท่อไตส่วนปลายและท่อรวม ไฮโดรเจนถูกขับออกมาพร้อมกับแอนไอออน เช่นคลอไรด์หรือถูกทำให้เป็นกลางด้วยบัฟเฟอร์เช่นฟอสเฟตและแอมโมเนีย การขับไฮโดรไบคาร์บอเนตใหม่นอกจากการดูดกลับไบคาร์บอเนตแล้วแต่ยังสามารถสร้างไบคาร์บอเนตใหม่เพื่อชดเชยภาวะกรดในเลือด
การสร้าง
กระบวนการนี้เกิดขึ้นในเซลล์หลอดไตโดยใช้แอมโมเนียและฟอสเฟตเป็นบัฟเฟอร์ในปัสสาวะไฮโดรเจนถูกขับออกในรูปของแอมโมเนียมไอออนขณะเดียวกันไบคาร์บอเนตจะถูกปล่อยกลับเข้าสู่เลือด การหลั่งแอมโมเนียไตหลั่งแอมโมเนียซึ่งจับกับไฮโดรเจนในของเหลวในไตเพื่อสร้างแอมโมเนียมไอออนที่สามารถขับออกทางปัสสาวะได้
ตัวรับเคมีและวงจรป้อนกลับ ตัวรับเคมีในสมองส่วนก้านสมองรวมถึงหลอดเลือดคาโรติดและเอออร์ติกจะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของค่า pH ระดับคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนในเลือด
ตัวรับเหล่านี้จะส่งสัญญาณไปยังศูนย์ควบคุมการหายใจและไต เพื่อปรับการทำงานให้เหมาะสม จากกลไกที่กล่าวมาจะทำให้ร่างกายสามารถรักษาสมดุลกรดเบสภายในร่างกายไว้ได้ทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะปกติ ซึ่งกลไกนี้มีความสำคัญมากๆตัวอย่างเช่นหากเราออกกำลังกายร่างกายจะมีการเผาผลาญพลังงานเป็นจำนวนมากทำให้เลือดมีความเป็นกรดสูงส่งผลให้ร่างกายไม่อยู่ในสภาวะสมดุลทำให้สมองส่วนเมดัลลาออบลองกาและพอนจะส่งสัญญาณไปกระตุ้นกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดซี่โครง ให้ทำงานมากขึ้นทำให้หายใจเร็วและแรงขึ้นเพื่อขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายทำให้ความเป็นกรดในเลือดลดลงร่างกายก็จะกลับเข้าสู่ภาวะสมดุล จากดังนั้นจึงสรุปได้ว่าร่างกายจะมีการรักษาสมดุลกรดเบสภายในร่างกายเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาวะปกติและนอกจากวิธีที่กล่าวมาแล้วยังมีวิธีอื่นๆร่วมด้วยเช่นระบบขับถ่ายจะขับ H ทางปัสสาวะหรือดูดกลับไบคาร์บที่ท่อหน่วยยอไตจึงสามารถเพิ่มหรือลดความเป็นกรดได้มากที่สุดแต่ใช้เวลานานและระบบบัฟเฟอร์ในเลือดโดยมีสารเคมีในเลือดที่สามารถทำปฏิกิริยากันเพื่อปรับค่า pH ได้สามารถเพิ่มหรือลดความเป็นกรดได้เล็กน้อยแต่ใช้เวลาไม่นาน โดยหากร่างกายขาดการรักษาสมดุลกรดเบสจะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดอาจส่งผลให้เกิดการหมดสติได้ ดังนั้นร่างกายจึงมีการตอบสนองให้กล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดซี่โครงให้ทำงานมากขึ้นเพื่อหายใจขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายเพื่อลดเป็นกรดในเลือด